น้องๆทุกคน ดูนี่เลยมาดูไดโนเสาร์ Yellow dinosaur โชว์มาเปิดกันเลยดีกว่า ไหนดูนะ นี่ Yellow dinosaur Two heads dinosaur น้องๆดูเลยมันไปพร้อมกันได้ไหม โอ้ เดินไปเลยเดินไปเลย ไม่เดินขี้เกียจเดินก็นั่งไป Buffalo Buffalo เฮ้ยเฮ้ย นี่ แล้วก็จะมี horse red horse ม้าสีแดงนะคะน้องๆวิว นี่ ว้าวขี่หลัง ไปเลย นี่ นี่ โอเคมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ไดโนเสาร์ นี่มันแซงไปแล้วมาทีหลังแซงไปแล้วน้องๆThe Hulk นี่ของเล่นของเราเล่นให้น้องๆดูกันเลย one two three Red Dogs Red Dog นี่ไปแล้วนะคะน้องๆวิ่งไปหาพี่ม้าแล้ว ว้าว นี่มาเดินตรงนี้เลย นี่น้องๆโย่ ไปไหนเอ่ยไดโนเสาร์นี่ Two heads dinosaur นี่ เย้ ว้าวโอเคน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ